สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้มาต่อกันที่สูตรปักหลักหน่วยล่างแบบสามตัวนะครับ ซึ่งเป็นสูตรปรับใหม่ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับท่านที่ชื่นชอบสูตรคำนวณนะครับ ซึ่งก็ผมจะมาคำนวณชมกัน ก็จะเป็นงวดประจำที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ซึ่งสูตรอันนี้นะครับ อ่า ผมปรับใหม่นะครับ เริ่มเข้านะครับตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่ง สี่ครับ ซึ่งเราจะได้ทั้งหมด อ่า สามตัวนะครับ เป็นเลขปักหลักนะครับ หน่วยล่างนะครับ จะได้อย่างนี้นะครับ เจ็ดเก้าสี่ งวดแรกนะครับ ทำที่ เจ็ดเก้าสี่ อ่า ซึ่งเข้าที่ตัวนี้นะครับ จะมาที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างนั่นเองครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะเป็นงวดแรกที่สูตรเริ่มมาเนี่ยคืองวดนี้นะครับ เดิมสูตรอันนี้นะครับ ก็เป็นสูตรแบบ สองตัวนะครับ ที่ผมลงมาให้นะครับ ซึ่งสูตรนี้ผม อ่า ลงมาให้ก็ เข้าต่อการไหลงวดเลยนะครับ นี่ นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ หลุดไปนะครับ อ่า ฉะนั้นผมก็ปรับใหม่นะครับ ปรับใหม่ อ่า สูตรนี้จะเริ่มเข้านะครับ ตั้งแต่งวดนี้ครับ หนึ่งสี่ นะ นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาคำนวณกันครับ ต่อมางวดที่สองนะครับ อ่า เลขออกสี่สองครับ นี่ครับ เข้าที่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีมาที่หลักหน่วยล่างนะครับ งวดที่สามนะครับ ทำที่หนึ่ง สามแปดนะครับ ซึ่งจะมีบางงวดที่ติดมาครบล่างนะครับ อ่า ก็ อ่ะ เรามาดูครับ อ่ะ งวดแรกนะครับ เจ็ดเก้าสี่ ติดมาที่หลักหน่วยล่างนะครับ งวดที่สอง ศูนย์สองเจ็ด ก็ติดมานะครับที่หลักหน่วยครับ งวดที่สามนะครับ ทำที่หนึ่งสามแปด ซึ่งงวดนี้ครับ งวดที่สามนี้ ติดมาครบล่างเลยนะครับ ครับ มีสามมีแปดครับ ออกแปดสามงวดนั้นนะครับ นี่ครับ ก็จะมีมาครบล่างด้วยนะ ต่อมาครับ งวดที่สี่ครับ ทำที่ห้าเจ็ดสอง ออกเจ็ดห้าไหมครับ ก็ อ่ะ มีมาครบล่างนะ สองงวดซ้อน สามงวดซ้อนนะครับ นี่จนถึงห้าศูนย์เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ เป็นสูตรที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าจะมีบางงวดที่ติดมาครบล่างนะครับ ก็ มีแค่สามตัวนี้นะครับ อ่า ซึ่งถือว่าเลขไม่เยอะนะครับ สามตัวนะครับ ต่อมาครับ งวดนี้ครับ งวดที่ห้านะครับ ผลออกห้าศูนย์นะครับ ก็ยังมีมาครบนะ สามงวดครับ สามงวดซ้อนครับ ตั้งแต่งวดนี้ครับ ที่ออกแปดสาม อ่ะมาดูงวดนี้ครับงวดที่ออกหนึ่งห้าครับ ก็ยังมีมาที่หลักหน่วยนะครับ ห้าเจ็ดสองนะครับก็ติดมาที่ตัวนี้นะครับ ต่อมางวดนี้ครับก็เห็นไหมครับติดมาครบล่างนะครับกลับมาติดมาครบล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับ ต่อมาครับงวดนี้ครับออกหกสี่ครับ ก็ยังมีมานะครับ นี่ครับ อ่ะสูตรนี้นะผมปรับให้เป็นสามตัวนะครับซึ่งค่อนข้างชัวร์นะปรับให้เป็นสามตัว สูตรนี้นะครับก็เข้ามาจนถึงงวดที่ผ่านมาออกศูนย์แปดนะครับ ก็มาตัวที่สามนะครับคือแปดนะครับ เดิมจะได้แค่สองตัวนี้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาคำนวณกันครับ อ่าวิธีคำนวณนะครับผม มาเริ่มกันที่ตั้งแต่งวดนี้ครับ หกสองศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับ เลขท้ายสองตัวล่างนะครับห้าสามนะครับเริ่มที่งวดนี้เลยนะ ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับ หลักร้อยนะหนึ่งครั้งบวกกับหลักสิบล่างแล้วก็บวกกับหกคงที่นะครับ สองบวกสี่ครับเป็นหก หกบวกกับห้านะครับก็เป็นสิบเอ็ดบวกกับหกคงที่ก็เป็นสิบเจ็ด เด่นตัวแรกได้คือเลขเจ็ดนะครับ บวกกับแต้มสองนะครับเจ็ดบวกแต้มสอง เป็นเก้านะครับ บวกกับแต้มห้าอีกครั้งนะครับ ก็เป็นสี่นะครับฉะนั้น ทำได้ที่เจ็ดเก้าสี่ครับ งวดแรกนะครับ ที่เลือกมาคืองวดนี้ครับ ล่างออกหนึ่งสี่นะครับ ก็จะติดมาที่หลักหน่วยล่างเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ มาดูงวดที่สองครับ หลักแสนบวกกันสองครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกกับหกคงที่นะครับแปดบวกห้านะครับเป็นสิบสาม สิบสี่ ยี่สิบ นะครับ นะเพิ่มไปอีกสองนะบวกเพิ่มไปสอง เป็น สองบวกกับสองเป็นสอง สองบวกกับห้านะครับแต้มห้าก็เป็นเจ็ดนะครับ ก็จะได้ตัวเด่นศูนย์ สอง เจ็ดนั่นเองนะครับ เลขออกนะครับถัดจากหนึ่งสี่คืองวดนี้ครับออกสี่สองนะครับ ก็มีมาที่หลักหน่วยนะครับ นี่จะมีมาอย่างนี้นะครับ เป็นสองงวดครับ มาดูงวดที่สามครับ หลักแสนบวกกันสองครั้งหลัก ร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบล้านหนึ่งครั้งแล้วก็บวกกับหกคงที่นะครับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกกับสี่เป็นสิบห้านะครับ บวกกับหกคงที่นะครับก็เป็น ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดก็บวกกับสองนะครับ เป็นสาม สามบวกกับห้า เป็นแปดนะครับ ก็จะได้หนึ่งสามแปดนะครับ อ่าเลขออกนะครับนี่ออกแปดสามนะครับ ซึ่งงวดนี้นะครับก็ติดมาครบล่างเลยนะเนี่ย ก็จะมีแค่สามตัวนี้ก็ติดมาครบเห็นไหมครับ แต่ว่าเราจะยึดไว้ที่หลักหน่วยนะครับ มาดูงวดที่สี่ครับ หลักแสนบวกกันสองครั้งครับ หลักร้อยหนึ่งครั้งสิบล้านหนึ่งครั้งแล้วก็บวกกับหกคงที่นะครับ แปดบวกสามนะเป็นสิบเอ็ดบวกกับแปดนะเป็นสิบเก้า บวกกับหกคงที่ เป็นยี่สิบห้านะ บวกกับแต้มสองนะ เป็นเจ็ดบวกกับแต้มห้าเป็นสองฉะนั้นทำที่ห้าเจ็ดสองนะครับ เลขออกนะครับถ้าจะแปดสามเป็นงวดนี้ครับออกเจ็ดห้านะครับก็ยังมีมาครบล่างนี่เห็นไหมครับในสามตัวนี้นะครับ ก็เป็นสี่งวดครับ ต่อมางวดที่ห้าครับหลักแสนบวกกันสองครั้งเป็นแปด หลักร้อยบนหนึ่งครั้งสิบล้านหนึ่งครั้งแล้วก็บวกกับหกที่นะครับแปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้าบวกกับเจ็ดครับก็เป็นยี่สิบสองยี่สิบแปด บวกกับแต้มสองเป็นศูนย์บวกกับแต้มห้านะครับก็จะเป็นห้า แปดศูนย์ห้านะครับ อ่าเลขออกนะครับคืองวดนี้ครับออกห้าศูนย์ ก็ยังมีมาครบล่างนะครับ จนถึงงวดนี้นะครับห้าสามนะครับเข้าติดต่อกันสามงวดนะครับ เห็นไหมครับ อ่าก็จะมีบางงวดนะครับที่ติดมาครบล่างนะครับ มาดูงวดที่หกครับ หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับ หลักร้อยหนึ่งครั้งสิบล้านหนึ่งครั้งแล้วก็บวกกับหก หกคงที่นะครับ แปดบวกหกครับเป็นสิบสี่บวกกับห้าครับเป็นสิบเก้าบวกกับหกคงที่ก็เป็นยี่สิบห้านะครับ บวกกับแต้มสองเป็นเจ็ด บวกกับแต้มห้าก็เป็นสอง จะได้ห้าเจ็ดสองนะครับเป็นเลขปักหลักหน่วยล่างนะครับ ผลออกนะครับหนึ่งห้านะครับ ก็ยังมีมานะครับที่หลักหน่วยล่างนะครับ อ่างวดนี้ติดมาแค่ตัวเดียวนะครับ อ่ะต่อมาครับ งวดที่เจ็ดครับหลักแสนบวกกันสองครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งสิบล้านหนึ่งครั้งแล้วก็บวกกับหกคงที่นะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกกับหกคงที่เป็นศูนย์ บวกกับแต้มสองก็เป็นสองนะบวกกับแต้มห้าเป็นเจ็ด ฉะนั้นจะได้ศูนย์ สอง เจ็ดนะครับ เลขออกนะครับนี่ ออกเจ็ดศูนย์ครับ ออกเจ็ดศูนย์ซึ่งกลับมานะที่มาครบล่างในสูตรเดียวนะครับออกเจ็ดศูนย์วันนั้นนะครับ ก็จะมีมาอย่างนี้นะครับ นี่ มาดูงวดที่แปดครับหลักแสนบวกกันสองครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งสิบล้านหนึ่งครั้งแล้วก็บวกกับหกคงที่นะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกกับ เจ็ดนะครับก็เป็นอ่าสิบหกกับสองเป็นยี่สิบสองนะครับ นับเพิ่มไปสองเป็นสี่นับเพิ่มไปห้านะครับเป็นเก้านี่นะครับก็จะสอง สี่ เก้านะครับเด่นหลักหน่วยล่างครับ เลขที่ออกครับหกสี่นะครับงวดนั้นออกหกสี่ ก็ติดมานะครับตัวนี้นะเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ ซึ่งเราจะได้อย่างนี้นะครับ อ่ะเป็นสูตรปรับใหม่นะครับ อ่ะมาดูครับ งวดที่แปดครับหลักแสนบวกกันสองครั้งนะหลักร้อยหนึ่งครั้งสิบล้านหนึ่งครั้งแล้วก็บวกกับหกคงที่สองบวกเจ็ดเป็นเก้าบวกกับหกนะครับก็เป็นสิบห้ายี่สิบเอ็ดนะครับ นับเพิ่มไปสองเป็นสามเพิ่มไปห้าเป็นแปดนะครับ อ่ะก็ผลออกศูนย์แปดนะครับ ซึ่งเราจะได้อย่างนี้นะครับ นี่ เป็นแปดงวดครับ นี่ก็ ปรับให้ แบบสูตรเดิมมาแล้วเก้างวดครับ เดิมเป็นสูตรสองตัวนะครับผม อ่า เดิมเป็นสูตรสองตัวนะครับที่เดินดีนะครับ อ่างวดนี้ส่วนตัวผมยังมั่นใจสูตรอันนี้นะครับ เพราะว่าสูตรนี้จะมีบางงวดที่ติดมาถึงนะครับติดมาถึงสองตัวนะครับก็อาจจะมีมาครบล่างนะครับในสูตรเดียวก็ได้นะครับ ก็นี่ครับสามงวดนี้ครับติดมาครบล่างสามงวดซ้อนนะครับ เนี่ย อ่าฉะนั้นงวดนี้นะครับก็ อ่าน่าจะมีมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับจากสูตรอันนี้นะครับอ่ามาดูกันครับก็ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้งสิบล้านหนึ่งครั้งแล้วก็บวกกับหกคงที่แค่นี้ครับหกบวกแปดเป็นสิบสี่บวกกับศูนย์บวกกับ หกคงที่ก็เป็นยี่สิบ ตัวแรกที่ได้คือเลขศูนย์อ่า นับเพิ่มไปสองนะครับสองแต้มก็เป็น ศูนย์ไปสองนะครับนับเพิ่มไปห้า ก็เป็นเจ็ดนะครับฉะนั้น ก็จะได้ศูนย์ สอง เจ็ดนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด อ่า ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับเป็นสูตรปักหลักหน่วยล่างแบบสามตัวนะครับ ซึ่งสูตรนี้ค่อนข้างชัวร์นะครับเป็นสูตรเดิมนะครับ แต่แค่ปรับใหม่นะครับเป็นสามตัวนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด นะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาเทียบกันกับสูตรมาครบล่างนะครับตรงนี้ครับซึ่งงวดใหม่นะครับที่ผมลงมาให้ ทำหน้าที่ตัวเดิมนะครับจะมีอ่าสามหนึ่งแปดศูนย์ห้านะครับ สามหนึ่งแปดศูนย์ห้านะครับ ก็ชนกับนี่ครับ ตัวนี้นะครับคือเลขศูนย์นะครับเพราะฉะนั้น สามตัวนี้นะครับถ้าให้ผมเลือกนะครับผมก็จะเน้นมาที่เลขศูนย์นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่เด่นแล้ว เลขศูนย์ตัวนี้นะครับ อ่ะก็จะ ไปชนกับเลข เด่นล่างนะครับแบบสองตัวนะครับผม เด่นล่างสองตัวนะครับ นี่ครับอันนี้ศูนย์ หนึ่งนะครับ ก็มาชนกับสูตรปักหลักหน่วยล่างนะครับ นี่ ซึ่งเลขศูนย์ก็เป็นเลขที่เด่นนะครับ อ่าก็สูตรนี้ครับ อ่าวิธีคำนวณผมลงไว้ให้แล้วนะครับสูตรเด่นล่างแบบสองตัวนะครับซึ่งสูตรนี้ก็เข้าใช่ไหมครับกดต่อจากงวดที่แล้ว วันนี้เก้าศูนย์นะครับอันนี้ศูนย์ หนึ่ง อันนี้คือสูตรเด่นล่างแบบสองตัวนะครับอันนี้คือสูตรครบล่างนะครับ ก็มีศูนย์ติดอยู่ ตัว เลือกครับ ตัวเลือกหนึ่งครับเลขศูนย์ตัวนี้นะครับตัวที่เด่นนะนั่นเองครับ ก็อ่ะจะประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือสูตร ปักหลักหน่วยล่างที่ปรับใหม่นะ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ